สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูฝ้ายเช่นเคยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงทักทายสวัสดีกันก่อนนะคะครูฝ้ายขอให้เด็กยืนขึ้นค่ะ และให้เด็กทำท่าทางด้วยนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีเด็กอีกครั้งค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูฝ้ายก็จะมาสอนเด็กๆในวิชาคณิตศาสตร์ เป็นการเรียงลำดับนะคะ เรียงลำดับเลขน้อยไปหามากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปร้องเพลงนับเลข1ถึง10กับพี่ช้างคิดซองกันก่อนนะคะเด็กๆ
อ้าวสวัสดีเด็กๆ มาเรามานับ1 ถึง 10ด้วยกันเถอะ พร้อมกันหรือยัง
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
อ้าว จำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7
อ้าว
8 9 10 8 9 10
เริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10
อ้าว อ้าว
8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7
อ้าว
8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับเพลงช้างคิดซองด้วยนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้นะคะเด็กๆก็ได้ร้องเพลงนับเลข1ถึง10ไปแล้วนะคะ เป็นการนับเลขที่มีค่าน้อยไปหามากนะคะ ครูฝ้ายมีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วยนะ นี่ค่ะ ก็คือบันไดตัวเลขระหว่าง1ถึง10นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่า จะสังเกตเห็นว่าเลขที่มีค่าน้อยนะคะ เลขที่มีค่าน้อยจะอยู่ขั้นบันไดที่เตี้ยที่สุดนะคะ และเลขที่มีค่ามากจะอยู่ในขั้นบันไดที่สูงที่สุดนะคะค่ะ และเดี๋ยวครูฝ้ายจะให้เด็กๆนะคะ มาช่วยครูฝ้าย เรียงลำดับตัวเลขนะคะ ระหว่าง1ถึง10เลขที่น้อยที่สุดนะ เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นตัวเลขไหมคะครูฝ้ายเอามาให้ดู1ถึง10เลยนะ แต่ว่ามันยังไม่ได้เรียงนะ มาช่วยครูฝ้ายเรียงหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เอ๊ะเด็กคิดว่า เลขไหนนะที่มีค่าน้อยที่สุด เลขอะไรคะ ตอบดังๆเลยค่ะ อู้ ถูกต้องค่ะ เลข1เอ๊ะได้เลข1แล้ว เอ๊ะเลขต่อไปเลขอะไรนะ น้อยอีก ถูกต้องค่ะ เลข2เอ๊ะเลขที่มีค่าน้อยอีก ต่อไปเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เลข3ต่อไปค่ะ เลขอะไรนะ มีค่าน้อยอีก ถูกต้องค่ะ เลข4นะคะ ต่อไปแล้วคะ เลขที่มีค่าน้อยอีก เลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เลข5นะคะ เอ๊ะและต่อไป เลขอะไรอีกนะน้อยอีก ถูกต้องค่ะ เลข6ต่อไป เลขอะไรคะ ที่มีค่าน้อยอีก ถูกต้องค่ะ เลข7ต่อไปค่ะ เลขอะไรที่มีค่าน้อยอีกคะ ถูกต้องค่ะ เลข8ต่อไปค่ะ เลขอะไรคะ ยังมีค่าน้อยอีก ถูกต้องค่ะ เลข9เอ๊ะแล้วเลขอะไรล่ะที่มีค่าเยอะที่สุด ถูกต้องค่ะ เลข10นะคะ เยอะมากเลย เลข10ก็จะเป็นอยู่ลำดับสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเลข1จะมีค่าน้อยกว่าเลข10เลข1ก็จะไปอยู่ข้างหน้าสุดนะคะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปครูฝ้ายมีมา3ตัวเลข ดูเด็กๆดูนะคะ มีเลข2เลข5เลข1มาช่วยครูฝ้ายเรียงหน่อยค่ะ เลขอะไรคะ มีค่าน้อยที่สุด ถูกต้องค่ะ เลข1และเลขอะไรคะ มีค่าน้อยอีก ถูกต้องค่ะ เลข2และเลขอะไรคะ ที่มีค่ามาก ถูกต้องค่ะ เลข5ว้าว เยี่ยมมากเลย3ครูฝ้ายขึ้นตัวเลขโชว์ให้แล้วนะ มีเลข7เลข4และเลข10นะคะ เอ๊ะเลขอะไรมีค่าน้อยที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ เล ข 4 และต่อไปเลขอะไรยังมีค่าน้อยอีกคะ ถูกต้องค่ะ เลข 7 และเลขอะไรมีค่ามากคะ ถูกต้องค่ะ เลข 10 โอ้โห เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ ครูฝ้ายยกนิ้วให้เลย เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะครูฝ้ายนะคะก็จะมี ให้เด็กทำใบงานอยู่ในแบบฝึกหัดออนไลน์นะคะ ให้เด็กเรียงลำดับตัวเลขนะคะ1ถึง10นะคะ โดยการ ตัดนะคะ ตัดตัวเลขด้านล่างนะคะ ไปติดให้ตรงกับจำนวนของ ลูกเต๋านะคะ ที่อยู่ด้านบนกับเต่าทอง แล้วเอาตัวเลขไปติดตรงที่ตรงกลางระหว่างเต่าทองนะคะ แต่ว่าเด็กๆต้องใช้กรรไกร นะคะ ต้องใช้กรรไกรในการทำกิจกรรม โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของที่มีคมค่ะ ค่ะ วันนี้ครูฝ้ายนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ